ข้อสี่ เศษสามส่วนสี่เท่ากับเศษส่วนใดให้เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง เศษสามส่วนสี่จากส่วนสี่ไปเป็นหนึ่งร้อยเพิ่มขึ้นสี่คูณอะไรจะได้หนึ่งร้อย เราดูสี่คูณอะไรไม่เกินสิบก่อนค่ะ สี่คูณสองเป็นแปด แปดแล้วนับให้ถึงสิบ แปดแล้วเก้า สิบ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสองเขียนไว้หน้าเลขศูนย์ต่อไปสี่คูณอะไร จะได้ยี่สิบ สี่คูณห้าเป็นยี่สิบก็คือสี่คูณยี่สิบห้าได้หนึ่งร้อยนำยี่สิบห้าคูณตัวส่วนก็ต้องนำจำนวนเดียวกันไปคูณตัวเศษ ก็ต้องนำยี่สิบห้าไปคูณตัวเศษคูณด้วยเศษยี่สิบห้าส่วนยี่สิบห้านำสามคูณยี่สิบห้า สามคูณห้าเป็นสิบห้าใส่ ห้าทด หนึ่ง นำสามคูณสองเป็น หกทดอีกหนึ่งเป็น เจ็ด สามคูณยี่สิบห้า เท่ากับเจ็ดสิบห้าเศษสามส่วนสี่เท่ากับเศษเจ็ดสิบห้าส่วนหนึ่งร้อย ต่อไปจากสี่ ไปเป็นหนึ่งพัน เพิ่มขึ้นก็ต้องทำวิธีคูณสี่คูณอะไรไม่เกินสิบ สี่คูณสองเป็นแปด แปดแล้วนับให้ถึงสิบ แปดแล้วเก้า สิบ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสอง ต่อไปสี่คูณอะไร จะได้ยี่สิบ สี่คูณห้าเป็นยี่สิบ ต่อไปสี่คูณอะไร จะได้ศูนย์ สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์ สี่คูณสองร้อยห้าสิบได้ หนึ่งพัน นำสองร้อยห้าสิบคูณตัวส่วน ก็ต้องนำจำนวนเดียวกันไปคูณตัวเศษ นำสองร้อยห้าสิบไปคูณตัวเศษ คูณด้วยเศษสองร้อยห้าสิบ ส่วนสองร้อยห้าสิบ นำสามคูณสองร้อยห้าสิบค่ะ สามคูณศูนย์ได้ ศูนย์ สามคูณห้าเป็น สิบห้าใส่ ห้าทด หนึ่ง สามคูณสองเป็นหกทดอีกหนึ่งเป็น เจ็ด เศษสามส่วนสี่เท่ากับเศษเจ็ดร้อยห้าสิบส่วนหนึ่งพัน ต่อไปเศษสามส่วนสี่เท่ากับเศษส่วนใด เราจะคูณด้วย สอง ตัวส่วนคูณด้วยสองเศษก็ต้องคูณด้วยจำนวนเดียวกัน ก็ต้องคูณด้วยสอง นำสี่คูณสอง สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ สี่คูณสอง เป็นแปด นำสองนำสามคูณสอง สามคูณหนึ่งเป็นสาม สามคูณสอง เป็นหก เศษสามส่วนสี่เท่ากับเศษหกส่วนแปด ข้อสี่เศษสามส่วนสี่เท่ากับเศษเจ็ดสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยเท่ากับเศษเจ็ดร้อยห้าสิบส่วนหนึ่งพันเท่ากับเศษหกส่วนแปด อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
Another time.